ใครไม่อยากเป็นโรคไต ไตวาย ไตเสื่อม ไตเรื้อรัง ฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยพบผู้ป่วยเป็นโรคไตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ในปี สองห้าหกหก พบผู้ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังมากถึง หนึ่งล้านหกหมื่น กว่าคนครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตมักจะมีอาการเหล่านี้นะครับ ปัสสาวะเป็นเลือด เป็นฟอง ปัสสาวะกลางคืนบ่อยกว่าปกติ มีอาการบวมที่หน้าและเท้า มีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ผิวหนังซีด คัน เบื่ออาหาร และคลื่นไส้ครับ โรคไตจะไม่แสดงอาการในช่วงแรกๆ กว่าจะรู้ตัวว่าเป็นโรคไต อาการก็จะโผล่มาในช่วงท้ายๆแล้วครับ การชะลอความเสื่อมของไตทำได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ เช่นลดน้ำหนัก ออกกำลังกาย งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงสารอาหารหรือยาที่มีผลเสียต่อไต และหาผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูและป้องกัน เพื่อให้ไตของเราทำงานได้อย่างปกติครับ ผมขอแนะนำคอร์ดิลักซ์ ผลิตภัณฑ์สกัดสุดพรีเมียมจากเห็ดยาทางการแพทย์ อย่างเห็ดไมตาเกะและเห็ดคอร์ดิเซปที่ผ่านการคิดค้นและวิจัยจากแพทย์แผนปัจจุบันว่าสามารถลดระดับความเสื่อมของไตได้ รวมถึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและลดความดันโลหิตอีกด้วยครับ เพียงทานวันละสองแคปซูลก่อนนอนทุกวัน ก็จะช่วยให้อาการต่างๆดีขึ้น ค่าไตกลับมาทำงานได้เป็นปกติอีกครั้ง ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตทุกระยะก็สามารถทานได้ ไม่มีสารตกค้างแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อไตครับ หรือผู้ที่มีความเสี่ยงก็สามารถทานเพื่อป้องกัน เพื่อลดความเสี่ยงของโรคไตได้ครับ ฟื้นฟูระบบไตไว้ใจคอร์ดิลักซ์